Could be the end of the world. I still be later on my own. Wasting my life away. Could be the end of the world. I still be later on my
โอเค my bro, my name is Yoshi TV ตอนนี้กลับมาไม่ค่ำเล่นเกม SCP Return of Pony ให้นะครับให้กันเลยทีเดียวแหมไปล้างคอมมาครับนะเกมมาหายหมดเลยแหมในคลายของเราจากเราไปแล้ว แต่ยังอยู่นะครับยังอยู่ฮะเขายังอยู่กับเรานะครับในคลายเขายังอยู่นะครับเราต้องมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลยครับอ้าวทำไมพิมพ์ตัว R ไม่ได้อ้าวโอ้คอมกระตุกโอ้คอมกระตุกมากเลยไม่แม่งเพิ่มไวมา2ตัวตัวเดียวก็ได้พี่แม่คิดถึงเพลงนี้เว้ยแม่งมันดีโยพิงกี้พายเย่ Download เย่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 เอาพิงกี้พายพิงกี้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 ปูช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 ปูกิงพิงกิ้งพิงกิ้งเหนื่อยนะเนี่ยเอ้ยโอ้คิดถึงเกมนี้มากเลยมันเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยมากเลยครับพอๆกับ Jurassic Park เลยครับนะ Jurassic Park นี่แบบว่าตอนนี้ได้ T-Rex แล้วนะครับนะวงเล็บ save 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 เอาไว้เล่นส่วนตัวไม่ได้ save แบบ cast นะฮะไอ้ cast นี่ยังอิโตกิเนื้อยังไม่ได้เลยครับนะไม่รู้ไปขุดเจอ T-Rex นี่แทบตกใจราคานี่แทบจะกลิ้งกันเลยทีเดียวแบบว่าเจอทีนี่กูเอากูกิ้งเลยครับเอากิ้งกับพื้นเลยครับนะตอนนี้เรารอการ reload down reload down baby are you down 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 เนี่ยรอกันมันแล้ว Pinkie Pie subject it prepare and rocking up โอ้ยอ่านไม่ออกนี่กูเลยต้องปุ๊บปรูไว้ก่อน ถ้าไม่ปรูปรูนี่มันจะอยู่ไม่ได้เลยปรูปรูให้กันเลยทีเดียวนะ yeah เขาคือผู้ขโมยชิชูชูปิดจะประตูกลับมาอีกแล้วผู้ขโมยชิชูเนาะทำไม โอ้โหเสียงเพลงช่างน่ารักเหลือเกิน โอ้โห แล้วทำไมอ่ะมันเป็น Windows Mode นี่วะ Hey hey stop rocking this is up bruh this is this ผมคือชิชูผู้ขโมยชิชูชูปิดจะประตูตู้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 มันมีรูมุดรูมุดเลย มุดมุดไม่ได้ทำไมมุดตรงนี้ก็ได้ มันมีซ่อง มันมีรูมุดรูตรงนู้นมีรู ดูรูไม่มีรูดูอะไรดีดูรูใต้เตียงมีไหมไม่มีกระตุกมันมีรูมีรูข้างบนมีรูอะไรนั่นรูอะไรแหลกนั่นรูรูรูเดี๋ยวผมไปปรับ Windows full screen ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวมาใหม่ โอ้เฮ้ยกลับมาอีกแล้วยี่ยี่มันมีรูมุดรูโอ้เก็บกระดาษอะไรอ่านหน่อย โอ้แม็กซ์เป็นแค่เป็นสตอรี่ทูดีระบบเป็นชีวิต ทำเอ๊ จะเปิด จะเปิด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  ปึ๊ดจะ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 ปึ๊ดมันมีรูมันมีรูมันมีรูก็มุดรู ตรงนี้มีรูไหมไม่มี มีรูไหมไม่มีกระพริบตากระพริบตาปิ๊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 นี่เมฆไหมล่ะไอ้เซิร์เฮ้ยนี่ไงรูดูรูไม่มีรูก็ไม่ดูปะจะปะ
We've got some work for you.
ตำรวจ มีรู
Please step out of the cell.
ผมคือผู้ขโมยชิจูจูปิจะปัด
Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
สตูปิดตะตูตะปิดปิดปูปูสตูปิดปูปิดปู โอ้งงผมแค่ขโมยชิดชู่ทำไมผมต้องไปเคาะร้ายแบบนี้ทำไม เพราะเอาไปผิดที่ขอโทษครับนะ โอ้ สำนักงาน DDC World Work and to เดาโอ้ นั่นตัวอะไรเสื้อเหลืองใช่ไหมเดี๋ยวเจอเสื้อแดงหรอกครับโอ้มันเดินแบบขาไม่กระดิกอุชนครับขอโทษครับ นี่มันอะไรตัวอะไร
Here we are. Get in there and follow the instructions from the intercom, and you'll probably be fine.
มอง หน้าอย่างนี้มันหาเรื่องกันชัดๆเลยนี่หว่าฮะนายเป็นใครอ่ะโอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวตำรวจยิงตายนะนี่โอ้ขอโทษครับปิดประตูดิเฮ้ย โอ้จะปะจะจะปะจะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเราเคยเจอกันหรือเปล่า
Attention all Class D personnel.
ทำไมนายไม่กระพริบตาบ้าง เลยล่ะ
Please enter the containment chamber.
นายน่ากลัวเนอะ ไอ้ดีดี เดินก็ไปเบย ไปเบยเดินเข้าไปสงสัยที่นี่มีปาร์ตี้ คูริโกะป๊อกกี้นะฮะคูริโกะป๊อกกี้ ปิดหาพ่อมึงเห
Please approach Pinkie Pie for testing.
รอครับ ปิดหาพ่อมึงหรือ มันมีรูเจอรูดูรู
There seems to be a problem with the door control system.
ดู รู
The doors aren't responding to any of our attempts to close it,
ดู รูกูจะดูรู
so please maintain a large distance from Pinkie Pie.
กูจะดู รู พิงกี้พายมันพิงกี้พายแล้ว มันให้แล้วมันให้แล้วให้มันให้อะไรกูไม่รู้กูมุดรู โอ้ ไปยิ้ว just for you โป้งมึงสิไม่ใช่ just for you แต่เป็น just to you to you เก็บกระดาษอะไรมาพิงกี้พายไอพายดิไอพิวดิพายเอ้ยไม่ใช่คนละคน
Site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
เอาผิดทาง ตกลงทางไหนวะ เมาส์ก็ลื่นเกิน
Rainbow Dash and Pinkie Pie have breached containment. Full site lockdown initiated.
อู้หู อู้หูโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรใช่ไหมเนี่ย โอ้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับนะ ชัดเจนเลยครับ แจ่มแจ้งเบย เจอแจ่มแจ้งอย่างนี้จะอยู่ไม่ได้นะพี่ตายแล้ว <laughs> เจอแจ่มแจ้งเบย เอาไงดีครับ แน่ ไอ้เชี่ย <laughs> มาถึงก็เจอเบย โอ้ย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 รอดแล้วกูเฮ้ยเย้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  what's up man เอาแล้วกูอยู่ไหนวะนี่ ฮะไม่ได้แอมกูหรอก ฮะไม่ได้แอมกูหรอก เอาแล้วกูใส่หน้ากากทำไมเนี่ย Good morning. Hello. Anyone here? สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับผมไม่มีนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอยู่ในนั้นน่ะ อะไรอ่ะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ย พิงกี้พาย พิวดีพายกูเจอพิวดีพายพิวดีพายพิวดีพาย เฮ้ยพิวดีพายอย่านะเว้ย เกมแม่งกระตุกแปลกๆนะเนี่ย This is my PewDiePie.
I used to wonder what friendship could be, until you all shared its magic with me.
เบย
Ponies, ponies everywhere. Big adventure, tons of fun,
โอ้ย น่ากลัว
with a beautiful heart. They're faithful and strong, sharing kindness. Ponies,
โอ้โห ดูมันทำ
ponies everywhere. It's an easy feat.
ดูนี่งั้นนอน
Magic, magic makes it look complete.
<laughs> ไอสัตว์กูขำตอนนี้
<laughs>
ไอสัตว์ไม่ถูกกับพิวดีพายเลยพิงกี้พาย ฮัลโหล เฮ้ยเมาส์ชอบลื่นว่ะเป็นไรวะ เนี่ยเมาส์แม่งชอบลื่นผิดปกติอ่ะ จะปรับค่าหน่อยก็ไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย โอ้โหมีคอมพิวเตอร์โอ้ย โอ้ เปิดคอมนี่เจออย่างแรงเลย โอ้ยกูขอสั้นๆแค่นี้แหละครับ เจอเลย part นี้ขอสั้นๆไม่บายครับ เชเด้ เอาเลย